สวัสดีครับลุงสันพาแซ่บ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้ลุงสันพามากิน ขาหมูพะโล้พี่น้องหัวหมูพะโล้ลิ้นหมูพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง พาพี่พาน้องกินหัวหมูพะโล้ แซ่บๆพี่น้อง น้ำจิ้ม ซีฟู้ดพี่น้อง สูตรร้านยินดีขาหมูให้การสนับสนุน ในการกินมื้อนี้พี่น้อง มีผักแก้มต้นหอมหน่อยหนึงพี่น้องแล้วก็หมกแตงพี่น้องผักกาดหอมพี่น้องคือเก่าพี่น้อง สูตรลุงสันพาแซ่บพี่น้องบ่ต้องหลายยายห่าง บ่หลายมานั่นได้กินพี่น้อง เอาก่อนเลยพี่น้องเมียลุงสันเตรียมมาแล้วนี่พี่น้องนี่ บ่ต้องย่านพี่น้องเอามาหั่นหมู ใส่หูก่อนเลยพี่น้อง โอ้ยมีดคือบ่เข้าสิมีด พี่น้องหูบ่อย่างหูหูหมูพี่น้องมันหูเมียหูหมู พี่น้องเจอสิเลยพี่น้องรสเด็ดพี่น้อง บอกหมูนุ่มนิ่ม น้ำจิ้มรสเด็ดช่องร้านยินดีขาหมูอืม แจ่มกระเทียมพี่น้อง ลิ้นหมูพี่น้องไม่ใช่ลิ้นเมีย แซ่บน้ำลุงสันเด้อพี่น้องเด้อ กับลุงสันพาแซ่บ มาดูบรรยากาศอึมครึมพี่น้องคือฝนสิตกพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเสียวๆนอนเว้นพี่น้องนะ อืมพี่น้อง คาวาซากิพี่น้อง ลองมาขาหมูพี่น้อง อืมพี่น้องขาหมูพี่น้องกินเลยพี่น้อง ขาหมูนุ่มพี่น้องเคี่ยวมันจะดังคุบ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 พี่น้องหนังกรอบพี่น้องเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน อืม เผ็ดกระเทียมพี่น้อง คากิหมูพี่น้องหรือว่าตีนหมูพี่น้อง หูหมูพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง ขาหมูของร้านกินดีขาหมูพี่น้องสูตรเพื่อนพี่น้อง ทอดก่อนจะมาต้มพี่น้อง น้ำกระจูบกรอบพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง คุยห่อนพี่น้อง หัวหมูพี่น้องหัวหมูสูตรนี้บ่มีซีอิ๊วดำพี่น้อง ใส่ฝีมือล้วนๆพี่น้อง บ่มีซีอิ๊วดำกินแล้วบ่บ่หมิ่นบ่เหินพี่น้อง บ่หมิ่นซีอิ๊วดำ แซ่บพี่น้อง ผ่านไปผ่านมา รอบอุดหนุนเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเป็นตลาดเทิดไทยหรือว่าตลาดอมรทรัพย์ ตลาดประตูหนึ่งพี่น้อง หลายพี่น้องรถไฟหลายพี่น้องหลายมองหลายอุปกรณ์พี่น้อง หรือว่าหัวเกปตท ตลาด และหมองไรบอล แม่ไม่ใช่เบิ้งพี่น้องมาเสียบคือลุงสันมาบอ ให้ไปบ่ถือพี่น้องโทรถามพี่น้อง ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สองบอกว่าร้านยินดีขาหมู ถามห้างไปพี่น้อง อยู่ใกล้แถวไหนไปแถวนั้นพี่น้อง โซนนี้ โซนเขตลาดกระบังฉะเชิงเทรา โทรถามได้พี่น้องแซ่บ ลุงสันพาแซ่บการันตีให้พี่น้อง พี่น้อง สบายพี่น้อง อืม คุณเวลากินอย่าถามพี่น้อง มันสิวท่านหมู มันหนึ่งให้แน่ตอนกินอยู่ผู้เดียวพี่น้องแซ่บผู้เดียว หมูนุ่มนิ่มน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง <coughs> กินขาหมูบ่เป็นขาขาเลยพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้องจะแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง ปกติลุงสันบ่กินได้สิพี่น้อง อืม บ่ได้พี่น้อง อืม กินเนี่ยมันคักๆพี่น้องมันแซ่บ ทุบด้วยบักแตงพี่น้อง อืม ปากมันพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องเด้อ มากดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้ลุงสันพาแซ่บพี่น้อง ว่าจะเป็นทั้งไอ้ YouTube ด้วยเพจพี่น้องลุงสันพาแซ่บชื่อเดียวพี่น้อง กดติดตามไว้พี่น้อง ว่ากินมาลุงสันพากินยังพาแซ่บยัง อืม เอ้ยจะคำพี่น้อง ยังติดใจอยู่ อืม อืม